รโอกาส เอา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  ทำไมอะ เป็นไร เอ้า กินอะไรอะ แล้วโห โอ้ยคันชิบเป่งเลย รอเขาตอบมัน รอเขาตอบฉัน เฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าเอาเอาสาจะปล่อยโอ้ดูดิดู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  มันก็ปล่อยให้ไปตีคีฟไง มันไม่ได้ skill ไม่ใช่หรอ โอ้ยโอ๊ย เขาแคร์อะไรวะเขาแคร์อะไรผมอะ เขาแคร์อะไรอะ เขาแคร์อะไร <laughs> บอกว่า เหมือนคนเล่นเลยโอ้ไม่ใช่ เออขอโทษ อะ โอ้ยเน็ต เน็ตปิง84โอ้ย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 เขาแคร์อะไรวะเฮ้ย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  พิกเกอร์หนี ผมจะเล่นเงียบๆก็ได้ผมพูดอะไรผมก็ผิดผมไม่พูดแล้ว อุ้ยอุ้ย damage แรงจังวะเฮ้ย พี่ เอ้า แพ้ละแพ้ละผมแพ้อะไรครับ เนี่ย อะไรอ่ะโอ้โหแม่งตาที่แล้วแบบบอกเขาที่ตัวแม่งรุมสองตัว ชีวิต โลมาก แล้วทีนี้มารุมผมคืออะไรอ่ะ แม่ง โอ้ โอ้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 หนีออกป้อมไม่ได้ อือหือ ครับ อะไรห้ามเวทป่าเหรอเอาป่าของมีใครเล่นป่าปะเนี่ย
เนี่ยทุเรียนก็แช่
ไม่คิดละแค่เลยครับ
ผมอยากกินการในตู้เย็นแล้วเนี่ยกินอีกนี่
ฮะ
เดี๋ยวมดจะขึ้น
แค่เลย
เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อกินในตลาด
อืม แย่งทำไมเดี๋ยวโกรธอีกเดี๋ยวโกรธอีก กูเล่น ทำไมมันเกี่ยวอะไรกันอ่ะ อ๋อเหรอ เออกูผิดไงไอ้เหี้ย ฮะ ใช่ ครับ หึ ได้ ชาร์จเลยต้องชาร์จมันจะได้ไม่เสีย
เล่นไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไร จะได้เล่นด้วยมันจะได้ยืดอายุแบตไง ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยทีเอฟมีไม่ตีตียิงเดี๋ยวไม่ เขาต้องการอะไรอะเขาแชร์อะไรกูอะ เนี่ยทีตาที่แล้วแบบใส่เอาใส่เอา กูไม่โกรธไหม อะไรวะ เออหลอยกูอีกไอ้ห่า ไอ้เหี้ยเอฟหัวควย โหทำไมเงินกูข้ามช้ามากว่าแล้วทำไมเพจ ไอ้เหี้ยเอฟแม่งแย่งมังกรกูอีกโอ้ เฮ้ยพ่อมึงเป็นนักแย่งเหรอเอฟไอ้เหี้ยกูจะฟาร์ม อ๋อเหรอ <laughs> กูอยากได้เงินบ้างอ่ะกูร้อนเงินอ่ะ เอ้ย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 เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเขาเรามอบก็ได้ เราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยอ่ะเขาโกรธอะไรอ่ะเอ้ย 4-0กูตายคนเดียวแม่ง เจตนาเขาคือจะฆ่ากูคนเดียวใช่ไหมไอ้เอฟอยู่ใกล้ๆมันไม่ฆ่า โอ้ยชีวิต ป้อมจะแตกอะไรเอฟเออ พูดเลย อ่ะกูยืนอยู่ในป้อมก็ได้อ่ะ อืม ไม่เล่นละแม่ง ทำอะไรก็ผิดกู เงินกูยังไม่ขึ้นหลักหมื่นเลยมึง12,000ละไอ้เหี้ย เอ้า กูผิดอะไรอ่ะแล้วกูจะสู้ได้ไหมล่ะโอ้โหของซื้อกูยังไม่มีเลย ออกของกูยังไม่มีเงินซื้อเลย โอ้ยเราจะมาฟาร์มไหนเราจะตายแล้ว ครับ โอ้โห เอฟปะเชื่อกู ยุงเยอะมากเลย แต่คู่เอ้ยเอ้าทำไมตายคู่อ่ะ เอ้ย เนี่ยตัวพวกมึงสูสีกันเหรอ แม่งเงินกู7,000อยู่เลยไอ้เหี้ย สายชาร์จแบตอึ๊บ แป๊บนึง พ่อหัวชาร์จอยู่ไหนอ่ะ หัวชาร์จอยู่ในห้องเหรอซัมซุงอ่ะ เอาให้หน่อย โอ้ย ขอบคุณครับ ทำอะไรก็ผิด ชีวิต ใช่สิเราไม่ใช่คนรักของเธอนี่ คืออะไรวะคืออะไร อ๋อ เฮ้ยเราปาดโอ้โหมังกรโอ้โหจะฟาร์มอ่ะฆ่าเหอะ ไม่เล่นละ แม่ง อืม โอ้ย ตลก จะฟาร์มก็ ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลย ฟาร์มไม่เคยไปยุ่งอันนี้แต่ฟาร์มก็โอ้ โอ้โห แม่งเงิน20,000แล้วยังอยู่9,000อยู่เลย โอ้ตายแล้วกู อยากฟาร์มก่อนขอฟาร์มก่อนได้ไหมล่ะฮัลโหล
เป่าชุบไปไหน
หืม ฟาร์มอยู่เนี่ย ถ้าไม่แย่งจะโกรธจริง จะเล่นกูอีกแล้วโอ้เดินตามจังเลย ขอฟาร์มอย่างสันติเถอะครับผมไม่อยากยุ่งกับใคร ผมทำแล้วผมว่าพี่ผมไม่ทำละผมฟาร์มอย่างเดียวก็ได้ บอกจะฟาร์มอย่างเดียวเอ้ยเอาเราโทษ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  โอ้เงินแม่ง อืม อืม โอ้เงินแม่งตามไม่ทันแล้ว เงินแม่งครบกันหมดเลย มึงฆ่ามึงไม่มึงเล่นเถอะไอ้เหี้ยทำอะไรกูว่าผิดแม่ง กูฟาร์มของกูเฉยๆก็ได้ไอ้เหี้ย ซื้อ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  ถ้วย โอ้ย เอ้า เอฟต่อไปตามมึงแล้วนะ เอาตัดเพื่อนเลยว่ะถ้าจะทำตัว